สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักนะครับ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีหรือคนที่เกิดเดือนกุมภานะคะ ก็สามารถดูคลิปคลิปนี้ได้นะคะ โอเค แล้วก็คลิปของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกัน หนึ่ง คนโสด สอง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และ สาม คนมีคู่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะ ชาวราศีกุมภ์ค่ะ ขอดูพลังงานนะคะ เอ่อ เหตุการณ์ ก่อนหน้านี้นะว่าคุณไปเจอเหตุการณ์อะไรบ้างมามาบ้างนะคะ คนโสดชาวราศีกุมนะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะมีเก-เอ่อ มีเรื่องนะคะที่ทำให้คิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะ มีความรู้สึกปวดมันออกอย่างนั้นนะ เออ มันแบบเป็นเหตุการณ์ที่เฉียบพลันกระทันหันแล้วทำให้คุณได้ตั้งรับไม่ได้เลยนะคะ เออ มันเลยทำให้คุณแบบโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะ เออ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณก็ เอ่อ โฟกัสไปเรื่องของการเงินด้วยนะคะ โฟกัสไปเรื่องของหน้าที่การงานสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะคะ มันมีความมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆให้คุณต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าการงานค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ดังมากปังมากนะคะ เลยทำให้แบบเป็นช่วงกอบโกยเงินทองเลยก็ว่าได้นะ มาดูกันค่ะว่า ความรักของคุณในเดือนนี้นะ เดือนธันวานี้คนโสดเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว มันมีเกณฑ์นะคะ มันมีเกณฑ์ที่มีในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆ วนๆเวียนๆกลับมานะคะ ซึ่งบางครั้งมันดูจะห่างหายห่างเหินกันไปแล้วแหละนะคะ อาจจะเป็นคนคุยเก่านะคะ แฟนเก่าก็ได้นะ ที่วนๆเวียนๆกลับมาแบบ เออ ทักแชทนะคะ หลังจากที่แบบห่างเหินกันไปนานนะคะ แลดู เออ แต่โบรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะจบสวยนะคะ เป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วแหละ แล้วมันจบสวยตกลงกันได้ ตกลงกันดี มันเลยมีความรู้สึกดีๆตรงนั้นเข้ามานะคะ แต่ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมัน move on ไปแล้วแหละนะคะ โบรู้สึกว่าบางครั้งเขาอาจจะแบบเป็นคนที่มีครอบครัวไปแล้วแหละนะคะ ทักหรือว่าติดต่อคุณมาก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมนะ ทีนี้หน่อยดูจากลักษณะนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ดูตรงไทป์ตรงสเปคกับคุณพอสมควรนะ แต่ความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ชัดเจนอะไรหลายๆอย่างนะคะ มันอาจจะทำให้คุณแบบตัดสินใจฟันธง หรือว่า เอ่อ ตัดสินใจที่จะบอกหรือว่าอยากจะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าคุยกันไปแบบไม่ชัดเจนนะคะ มันก็อาจจะทำร้ายความรู้สึกกันได้ ทีนี้มาดูหน่อยนะว่าคนเก่าคนนั้นน่ะ ที่โบมองว่าเขาจะเข้ามา เขาเข้ามาทำไมคะ คิงถือเหรียญนะ อืม เขาก็อยากจะเข้ามาพูดคุยนะคะ เขาอยากมาพูดคุย มาปรับความเข้าใจ มาปรับทุกข์นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งให้กับเขาได้นะ เออ เขาอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนน้อย เรื่อง ร้อนใจนะคะ เขาก็เลยนึกถึงคุณนะ นึกถึงคุณ คุณเป็นที่ปรึกษานะคะ คุณเป็นคนที่คอย support เขา เป็นคนคอยเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ ที่เข้าใจเขาไปเสียทุกอย่างเลยอะนะ แล้วทุกอย่างคือมันจบสวยด้วยแหละนะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ คุณเนี่ยแหละเป็นที่พึ่งของเขาได้ คุณเนี่ยแหละเป็นที่ปรับทุกข์ของเขาได้นะ คุณเป็นคนที่ คนดีคนหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะยังดีไม่พอสำหรับเขา แต่ก็ดี <chuckles> แต่ก็ดีนะคะ เขาเลยเลือกที่จะมาปรึกษา เลือกที่จะ มา ติดต่อกลับมาหาคุณอีก ทีนี้มาดูหน่อยนะว่า แล้วมันจะได้ติดต่อกันถึงขั้นไหนเนี่ย อืม มันก็มีการประคับประคองนะคะ พอได้ติดต่อกันมันก็เลยมีการประคับประคอง หรือว่าติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ติดต่อสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆนะ แต่ความสัมพันธ์น่ะมันจะไม่ได้ไปไหน ความสัมพันธ์มันอาจจะหยุดอยู่ที่ความเป็นเพื่อน อยู่ที่ความเป็นคนรู้ใจ หยุด หยุดที่แบบคนรู้ใจในที่นี้คือมัน มันสนิทสนม มันมีความแบบ <tsk> เออ คนคนนี้คุยด้วยแล้วสบายใจอะ แต่ถามว่าจะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมไหม ก็ไม่นะคะ เขายังมีความรักอิสระ นะ ยังมีความรู้สึกที่จะยังไม่ได้อยากผูกมัดหรือผูกติดกับใครขนาดนั้นนะ โอ้โฮ แลดู ทีนี้น่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ถ้าเขากลับมาเนี่ย ขอดูหน่อยสิ คุณก็ ก็เฉยๆค่ะ <chuckles> บอกได้เลย ก็ได้แต่เฉยๆนะ ได้แต่เฉยๆ แล้วก็ถามว่าแอบรู้สึกผูกพันนะคะ แอบรู้สึกว่า เออ เขาจะกลับมาไหมเนาะ แอบรู้สึก รู้สึกลังเลนะคะ แล้วก็แบบ ดูเชิงดูท่าต่างๆนะคะ แต่โบรู้สึกว่าคุณก็สามารถปรับแล้วก็ เอ่อ เรียนรู้ที่จะ อยู่ในสถานะของตัวเอง อยู่ เรียนรู้ที่จะอยู่ในสถานะที่มันควรจะเป็นนะคะ ต่อให้คุณลังเล หรือว่าเขาจะมาอ้อนวอนขอคืนดีในแนวแบบทำนองว่าขอคืนดี แต่คุณก็ยังไม่ได้ปักใจ หรือว่าไม่ได้ ให้ความสำคัญว่าจะต้อง return หรือกลับมาขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าถามกลับมาเนี่ย คุณเองก็อาจจะต้องใช้เวลาในการคิดในการดู ในการ ดู แล้วก็ตัดสินใจหลายอย่างอย่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคแล้วจริงๆใช่ไหม เพราะว่าคุณกลัวที่จะ เจ็บนะคะ กลัวที่จะมีปัญหาเคย ที่เคยเกิดขึ้นซ้ำๆแล้วมันก็จบลงไปอีกเหมือนกันนะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle ค่ะ คนโสดจะออกมาบอกว่าไงบ้าง บางครั้งนะคะ การเข้ามาเนี่ย ถ้ามันไม่ชัดเจนนะคะ คุณควรจะต้องพูดหรือพูดคุยกันทุกอย่างให้มันชัดเจน อย่าให้มันคลุมเครือนะคะ แล้วก็พูดกันด้วยความจริงนะคะ พยายามเอาความจริงมาเป็นที่ตั้งนะคะ แต่คุณมีเกณฑ์นี่แหละนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีการมาพูดคุยขอคืนดี ในที่นี้อาจจะไม่ได้ขอคืนดีเป็นแฟนหรอกเนาะ แต่ว่าปรับความเข้าใจกันใหม่ พูดคุยกันใหม่ รื้อฟื้นกันใหม่ ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แล้วก็อยู่ในสถานะที่มันโอเคขึ้นนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอให้อยู่ในพื้นฐานความเป็นเหตุและผลที่ถูกต้อง เอ่อ ยึดถือความจริง แล้วก็อย่ามีสิ่งที่ปิดบัง ถ้าเขาเข้ามาดูปิดบังคุณก็รีบตัดบท แล้วก็บอกว่า อ่ะ กันตรงๆ คุณจะทำอะไร คุณจะมาทำไม อะไรอย่างนี้ จะมาคุยกันอะไร คุณมีพันธะแล้วหรือเปล่า คุณมีแอบคนแอบคุยไหม อะไรอย่างเงี้ย เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย มาดูราศีค่ะ ที่เกี่ยวข้องนะ ราศีกันย์จ้า ราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรนะ แล้วก็ราศีพิจิกจ้า ไป ไปดูกันที่ความสัมพันธ์ต่อไปเลย สัมความสัมพันธ์ของ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เดือนนี้ค่ะ ชาวราศีกุมภ์เป็นยังไงบ้างคะ อ๋อ ขอดูเหตุการณ์พลังงานก่อนหน้านี้นะ สี่ถ้วย เก้าถ้วยและ The Magician นะคะ บางคนนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คุณอาจจะมีอารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของความสุขของตัวเองนะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความ active มี action มีความพร้อมในเรื่องของการงาน การเงิน อะไรทุกๆอย่างโอเคแล้วนะ คุณเลยค่อนข้างที่จะแบบ อืม แอบเบื่อ <chuckles> แอบเบื่อ เอาอารมณ์เหมือนประมาณว่า เออ ก็สำเร็จอยู่คนเดียวนะคะ อยากจะมีใคร อยากจะพัฒนา อยากจะ เออ เขาเรียกว่า อยากจะปรับเลื่อนขั้นหรือว่าอะไรสักอย่าง คือเหมือนกับคนคุยอีกคนหนึ่งของคุณน่ะ มัน มัน มันมีเรื่องทำให้เบื่อหน่าย แต่ว่าถามว่าคุณมีความสุขอยู่ตรงนี้ดีอยู่แล้วไหม ก็ดี แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะพูดคุยนะคะ มีพูดคุย มีการปรับเลื่อนขั้น everything ทุกอย่างนะคะ ให้มันแลดูมันชัดเจนขึ้น แลดูให้มันดีขึ้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันคลุมเครือไปนู่นนี่นั่น มันเลยทำให้คุณยังรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่นะ ฉันยังไม่อยากให้มันแบบจบแค่นี้สิ เอ๊ย ไม่ใช่สิ ฉันยังไม่อยากให้มันอยู่แค่นี้แล้ว ฉันอยากจะให้มันแบบดูโตขึ้นนะคะ ดูโตขึ้นอีกกว่านี้ มาดูหน่อยความรักของคุณเดือนนี้จะเป็นยังไงนะ ทำไมหลายๆคู่นะคะตัดสินใจจังเลยนะคะโอเคด้วยความเบื่อหน่าย <laughs> ไม่เมื่อกี้มันมีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนาะแล้วมันก็มีลักษณะของคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองไปอยู่สักระยะหนึ่งนะบางครั้งเนี่ยการที่เขามีการใช้คำพูดคำจาอะไรที่มันไม่โอเคนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจแล้วก็พูดคุยกันดีๆแหละว่าอืมคุยแบบนี้มันไม่โอเคเลยนะคุยแบบนี้ฉันไม่ชอบถ้าสมมุติจะมาเป็นแบบนี้จะมาจุกจิกกับฉันแบบนี้จะมาตั้งกฎตั้งกำหนดกฎเกณฑ์ผูกมัดฉันไว้อย่างงี้หรือจะดึงเวลาฉันไว้อย่างงี้นะฉันว่านะเราอะควรที่จะไม่เดินต่อไม่ไปต่อนะคะแต่ตกลงกันอย่างง่ายๆตกลงกันอย่างดีแต่ถามว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาโอเคไหมเขาไม่โอเคค่ะเขาก็จะรีบติดต่อมาหาคุณเลยทีเดียวนะคะรีบรู้สึกว่าจะพยายามทำหรือว่าเขาเรียกว่าตอบสนองต่อสิ่งที่คุณพูดไปนั่นแหละนะคะแล้วก็แลดูที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะทีนี้มาดูหน่อยนะว่าเขาคนนั้นนะคะไปทำอะไรให้คุณคิดถึงขั้นนั้นเนี่ยห้าดาบนะมันมีความเห็นที่มันไม่ตรงกัน คือต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกดีๆให้กันน่ะแหละนะคะต่างฝ่ายต่างเป็นคนเก่งต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่รู้ใจอ่านใจกันออกทุกเรื่องแหละแต่ด้วยความที่มันเหมือนกันไปหมดเลยนะคะมันเลยทำให้เกิดอาการแบบอืมตีกันเองอะไรกันเองนะมีห้าดาบขึ้นมานะเออมันมันมีการที่จะแบบคนโน้นก็ใช่อะอันนี้ก็รู้ทันคนนั้นคนนั้นก็รู้ทันคนนี้นะ มันเหมือนกันไปหมดเสียทุกอย่างเลย มันเลยทำให้รู้สึกว่าเออความสัมพันธ์บางทีมันก็แลดูไม่ลงตัวไม่ลงรูปไม่ลงรอยนะคะ มันก็เลยทำให้เขาแบบมีคำพูดคำจาที่มันไม่น่ารักออกมาหาคุณบ้างอะแหละนะ อืม นะ อืม อืม มา มันก็เลยทำให้เขาแบบ อืม พูดไม่ดีไป อาจจะสตันไป นิ่งเงียบไปนะคะ แล้วก็ เออ รู้สึกว่า ขอโทษอะ ขอโทษกับสิ่งที่ทำไม่ดี ขอโทษกับสิ่งที่ฉันแบบ เออ พูดไม่ดีออกไปนะคะ เป็นไปได้นะ จบปัญหานี้เถอะนะ จบปัญหานี้กัน อะไรประมาณนี้นะคะ ถึงว่าทำไมถึงไพ่ออกตัดสินใจ แล้วคุณจะทำยังไงกับเขาเนี่ย สิบเหรียญนะ เก้าเหรียญ เอ้ย เก้าดาบ The Judgment เออ โอเคแหละ คุณทั้งคู่นะคะ มันก็มีความรักความหวังดีกันอยู่ตรงนี้แหละนะ เออ คุณเองก็รู้สึกว่าการมีเขามันก็ เอ่อ มันก็มีความสุขดีกับแล้วก็การที่สูญเสียเขาหรือว่าจะไม่มีเขามันก็เป็นเรื่องที่คุณยังไม่พร้อมที่จะรับนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยคืนดีปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะคุณทั้งคู่ก็ ก็ถือว่าฟีลตรงกันแหละ ก็เอ่อมีความรักมีความคิดถึงมีความหวังดีให้กันทั้งคู่นะคะ แล้วก็คนทั้งคู่แลดูเป็นคนที่ตรง type ตรงสเปคกันทั้งคู่นะ คุณก็เลยยังไม่อยากจะปล่อยเขาออกไป นะคะ ยังไม่อยาก ยังไม่อยากจะปล่อยเขาออกไป แต่ถามว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าสมมติว่ามีใครที่จะเริ่มต้นง้อก่อนก็มีเกณฑ์สูงมากๆนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จในการง้อในครั้งนี้นะของคุณกับเขานะ มาดูไพ่ Oracle จ้า ออกมาบอกว่าไงบ้าง Lucky in Love ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะ ในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะคะ Destiny ค่ะ ทุกอย่างนะคะของคุณกับเขามันอาจจะมาด้วยเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ โชคชะตาทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่มันอาจจะต้องเป็นไป อาจจะต้องมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันบ้าง มีเรื่องให้ไม่สบายใจกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำไมคะ ปลดล็อกความรู้สึกนึกคิดจริงๆออกมานะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีเรื่องที่มันไม่ความเข้าใจจริงๆอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณยังไม่ได้รู้ใจตัวเอง คุณยังไม่รู้ความรู้สึกของตัวเอง อะไรประมาณนั้น แต่ถามว่าความรักของคุณเนี่ยดีไหม ถ้าถามว่างอนแล้วง้อไหม ง้อนะคะ ถ้าถามว่าจะไปด้วยกันได้ดี ประคับประคองดีไหม ดีนะคะ สำหรับเดือนนี้ มาดูค่ะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณไม่คุณก็เขานะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีตุล แล้วก็ชาวราศีธาตุไฟนะคะ เอ่อ เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค ไปต่อกันที่คนมีคู่จ้า มาดูกันนะ โบราณยาวๆเลยนะ แทบจะไม่ได้ตัดคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีกุมจ้ะ มาดูหน่อยนะ ความรักความสัมพันธ์และเหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างนะ The Magician ค่ะ Wheel of Fortune นะ The Death อืม บางคนบางคู่นะคะของชาวราศีกุมนะอาจจะมี เอ่อ มีการได้เริ่มต้นทำนู่นทำนี่นะคะ แต่ว่าด้วยระยะเวลาด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ มันอาจจะทำให้ เอ่อ สิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะไปไม่ได้ถึงฝั่งอะค่ะ สิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะถูกล้มเลิกหรือว่ายกเลิกไปก่อนนะคะ อาจจะชะลอในเรื่องของการเงินก็ได้นะ ตรงนั้นน่ะเข้ามานะคะ มันเลยทำให้กลายเป็นขึ้น The Death หกดาบ นะ แล้วอาจจะเขาเรียกว่า เออ ในเมื่อว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรัก มันเป็นสิ่งที่คุณชอบนั่นแหละนะ แต่ว่าถ้ามัน มันมีการเปลี่ยนแปลง มันเดินไปต่อไม่ได้ คุณก็เลือกที่จะหยุด สต็อป กับกิจการหรือว่าสิ่งสิ่งนั้นไปก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียไปมากกว่านี้ เพื่อที่จะให้มันไม่พังไปมากกว่านี้นะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นการถนอมในเรื่องของการเงินมากที่สุด เท่าที่จะมากได้นะคะ ที่มาดูหน่อยค่ะ ความรักของคนมีคู่ เป็นยังไงบ้างคะ เดือนนี้ The Strength นะ คุณค่อนข้างที่จะมีการ control กันและกันนะคะ มีการ control ในเรื่องของการเงินนะคะ มีการอาจจะเขาเรียกว่า control ควบคุมบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วนะ control เรื่องเงินเรื่องทองให้มันอยู่ในกรอบให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นนะคะ แล้วมันอาจจะดูตึงเครียดบ้างนิดนึงแหละนะ เออ ไพ่มันห้าเหรียญกลับหัว อืม มันก็เลยอาจจะแบบว่า ต้องมีการควบคุมในเรื่องของการเงินประคับประคองทำการทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้มันประสบความสำเร็จไปได้ ให้มันอยู่รอดรอดฝั่งหรือว่า เอ่อ ดีกับ เขาเรียกว่าอะไรคะ ทำให้ทุกอย่างมัน เอ่อ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อะไรประมาณนั้นนะ เหมือนคุณทั้งคู่ก็น่าจะมีการทำธุรกิจร่วมกันนู่นนี่นั่นนะ หรือแม้กระทั่งอาจจะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ทำธุรกิจหรือว่าทำสิ่งที่ เออ รู้สึกว่าเป็น worldwide อะค่ะ ติดต่อคนหมู่เยอะ ติดต่อคนหมู่มากนะคะ แล้วก็หักโหมในเรื่องของการงานก็มีนะคะ แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากๆเลยนะคะ จนแบบแทบที่จะไม่มีเวลาอีกฝ่าย จนอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะเกิดอาการงอนและน้อยใจก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องกลับไปดูแลตัวแดดูตัวเองนะคะ ว่าแบ่งเวลาดีหรือยังนะคะ แบ่งเวลาแบ่งความรับผิดชอบนะคะ งานมันอาจจะปังมาก เครียดมาก ต้องประคับประคองมาก แต่ก็อย่าลืมนะคะ แวะเวียนเวียนไปทักทาย เอ่อ ดูถามไถ่คู่ของคุณด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้เขารู้สึกคิดมากหรือวิตกกังวลมากเกินไปนะ ทีนี้มาดูหน่อย คู่ของคุณนะ เขายังไง เขายังรู้สึกยังไงกับคุณหรอ ทำไมคุณถึงไปน้อยใจกับเขาเนี่ย เขาอาจจะมีเกณฑ์เดินทางค่ะ ไปนู่นไปนี่เดินทางไกลนะคะ มีระยะเวลาระยะห่างเข้ามานะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูนิ่งจังเลย เหงาจังเลยนะคะ แล้วก็มีความคิดมากเครียดวิตกกังวลนั่นแหละนะคะ ตัวเขาเองเขาก็คิดมาก ตัวเองเขาก็เครียด ตัวเองเขาก็วิตกกังวลอยู่เหมือนกันเนาะ ว่าอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ อะไรที่มัน ไม่โอเคอะ มันต้องทำอะ ทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำเพื่ออนาคต ทำ ทำจนแบบ ลืมนะคะ ทำจนลืม ลืมตัวเอง ลืมเวลาให้กับอีกคนหนึ่ง อืม ความรู้สึกโบมันออกแบบนั้นนะ มา แล้วคุณค่ะจะทำยังไงกับเขานะ คนมีคู่ คุณเองก็จะนิ่งๆนะคะ ต้องระมัดระวังการหึงหวงกันด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เอ่อ คุณอาจจะต้องแบบใจเย็นลงใจร่มลงนะคะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมาก อย่าไปวิตกกังวลนะ บอกเลยว่าคนทั้งคู่ถ้าคุณมีคู่ มีปัญหาในเรื่องของระยะทาง มีปัญหาของเรื่องการงอนกันง้อกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาติดต่อ แล้วก็พูดคุยได้อย่างลงตัว ยังไงคุณก็ตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วนะคะ มาดูจ้าไพ่ Oracle นะ ออกมาบอกว่ายังไงบ้าง เออ โบรู้สึกว่าอีมีอีกฝ่ายหนึ่งเนาะอาจจะแบบเออเงียบๆเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะคิดมากแล้วก็อาจจะแบบไปโฟกัสกับเรื่องครอข้อรอบข้างของตัวเขามากเกินไปนะคะมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันมีการอยู่คนเดียวนะคะแต่อีกคนหนึ่งก็แบบเป็นห่วงแหละคิดถึงแหละต่างๆนะคะเอาเป็นว่าก็ขอให้มันมีการพูดคุยเปิดใจนะคะแล้วก็เอ่ออันไหนที่ เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อนสำกับตัวเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณต้องเปิดใจพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะดูดีขึ้นมั่นคงขึ้น แล้วก็มีการเขาเรียกว่าถ้าอีกฝ่ายหนักเกินไปแล้วเราอาจจะแบบเข้าไปช่วยไป support แล้วก็ความรู้สึกมันจะได้ดีขึ้นโล่งขึ้นนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะ มาดูค่ะลัคนาราศีไม่ของคุณก็เขานะคะ มีราศีดังนี้ค่ะ ราศีกรกฎจ้า ราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ของชาวราศีกุมนะคะ ใครที่มาดูถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MuMinimal ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย